ขอนอบน้อมสมเด็จพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอนอบน้อมพระธรรม ที่พระศาสดาตรัสไว้ดีแล้ว ขอนอบน้อมพระสงฆ์สาวก ผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ตามรอยพระบาท พระศาสดา พระไตรปิฎกไทย ฉบับมหาจุฬา เล่มที่ 16 หน้าที่ 123 ถึง 126 อัตถิราคสูตร ว่าด้วยราคะมีอยู่ พระผู้มีพระภาค ประทับอยู่ เขตกรุงสาวัตถี ณ ที่นั้น พระผู้มีพระภาค ภิกษุทั้งหลาย อาหารสี่อย่างนี้ เป็นไป เพื่อความดำรงอยู่ของหมู่สัตว์ ผู้เกิดแล้ว หรือเพื่ออนุเคราะห์หมู่สัตว์ ผู้แสวงหาที่เกิด อาหารสี่อย่าง อะไรบ้าง คือ 1. กวลิงกราหาร ที่หยาบหรือละเอียด 2. ผัสสาหาร 3. มโนสัญญาเจตนาหาร 4. วิญญาณาหาร อาหารสี่อย่างนี้ เป็นไป เพื่อความดำรงอยู่ของหมู่สัตว์ผู้เกิดแล้ว หรือเพื่ออนุเคราะห์หมู่สัตว์ ผู้แสวงหาที่เกิด ถ้าราคะ ความกำหนัด นันทิ ความเพลิดเพลิน ตัณหา ความทะยานอยากมีอยู่ในกวลิงกราหาร วิญญาณ จะตั้งอยู่งอกงามในกวลิงกราหารนั้น ที่ใด วิญญาณตั้งอยู่งอกงาม ที่นั้น ย่อมมีนามรูปหยั่งลง ที่ใด มีนามรูปหยั่งลง ที่นั้น ย่อมมีความเจริญแห่งสังขารทั้งหลาย ที่ใด มีความเจริญแห่งสังขารทั้งหลาย ที่นั้น ย่อมมีการเกิดในภพใหม่ต่อไป ที่ใด มีการเกิดในภพใหม่ต่อไป ที่นั้น ย่อมมีชาติ ชรา และมรณะต่อไป ที่ใด มีชาติ ชรา และมรณะต่อไป เรากล่าวว่า ที่นั้น มีความโศก มีความกระวนกระวาย และมีความคับแค้น ถ้าราคะ นันทิ ตัณหา มีอยู่ในผัสสาหาร ถ้าราคะ นันทิ ตัณหา มีอยู่ในมโนสัญญาเจตนาหาร ถ้าราคะ นันทิ ตัณหา มีอยู่ในวิญญาณอาหาร วิญญาณ จะตั้งอยู่งอกงามในวิญญาณอาหารนั้น ที่ใด มีวิญญาณตั้งอยู่งอกงาม ที่นั้น ย่อมมีนามรูปหยั่งลง ที่ใด มีนามรูปหยั่งลง ที่นั้น ย่อมมีความเจริญแห่งสังขารทั้งหลาย ที่ใด มีความเจริญแห่งสังขารทั้งหลาย ที่นั้น ย่อมมีการเกิดในภพใหม่ต่อไป ที่ใด มีการเกิดในภพใหม่ต่อไป ที่นั้น ย่อมมีชาติ ชรา และมรณะต่อไป ที่ใด มีชาติ ชรา และมรณะต่อไป เรากล่าวว่า ที่นั้น มีความโศก มีความกระวนกระวาย และมีความคับแค้น เปรียบเหมือนเมื่อมีน้ำย้อม ครั่ง ขมิ้น สีเขียว หรือสีแดงอ่อน ช่างย้อมหรือจิตรกร พึงเขียนรูปภาพสตรี หรือรูปภาพบุรุษ ให้ได้สัดส่วนครบถ้วน ลงบนแผ่นกระดานที่ขัดดีแล้ว ฝาผนัง หรือแผ่นผ้า อุปมานี้ฉันใด อุปไมยก็ฉันนั้น ถ้าราคะ นันทิ ตัณหา มีอยู่ในกวลิงกราหาร วิญญาณ จะตั้งอยู่งอกงามในกวลิงกราหารนั้น ที่ใด มีวิญญาณตั้งอยู่งอกงาม ที่นั้น ย่อมมีนามรูปหยั่งลง ที่ใด มีนามรูปหยั่งลง ที่นั้น ย่อมมีความเจริญแห่งสังขารทั้งหลาย ที่ใด มีความเจริญแห่งสังขารทั้งหลาย ที่นั้น ย่อมมีการเกิดในภพใหม่ต่อไป ที่ใด มีการเกิดในภพใหม่ต่อไป ที่นั้น ย่อมมีชาติ ชรา และมรณะต่อไป ที่ใด มีชาติ ชรา และมรณะต่อไป เรากล่าวว่า ที่นั้น มีความโศก มีความกระวนกระวาย และมีความคับแค้น ถ้าราคะ นันทิ ตัณหา มีอยู่ในผัสสาหาร ถ้าราคะ นันทิ ตัณหา มีอยู่ในมโนสัญญาเจตนาหาร ถ้าราคะ นันทิ ตัณหา มีอยู่ในวิญญาณอาหาร วิญญาณ จะตั้งอยู่งอกงามในวิญญาณอาหารนั้น ที่ใด มีวิญญาณตั้งอยู่งอกงาม ที่นั้น ย่อมมีนามรูปหยั่งลง ที่ใด มีนามรูปหยั่งลง ที่นั้น ย่อมมีความเจริญแห่งสังขารทั้งหลาย ที่ใด มีความเจริญแห่งสังขารทั้งหลาย ที่นั้น ย่อมมีการเกิดในภพใหม่ต่อไป ที่ใด มีการเกิดในภพใหม่ต่อไป ที่นั้น ย่อมมีชาติ ชรา และมรณะต่อไป เรากล่าวว่า ที่นั้น มีความโศก มีความกระวนกระวาย และมีความคับแค้น ภิกษุทั้งหลาย ถ้าราคะ นันทิ ตัณหา ไม่มีในกวลิงกราหาร วิญญาณ จะไม่ตั้งอยู่งอกงามในกวลิงกราหารนั้น ที่ใด วิญญาณไม่ตั้งอยู่งอกงาม ที่นั้น ย่อมไม่มีนามรูปหยั่งลง ที่ใด ไม่มีนามรูปหยั่งลง ที่นั้น ย่อมไม่มีความเจริญแห่งสังขารทั้งหลาย ที่ใด ไม่มีความเจริญแห่งสังขารทั้งหลาย ที่นั้น ย่อมไม่มีการเกิดในภพใหม่ต่อไป ที่ใด ไม่มีการเกิดในภพใหม่ต่อไป ที่นั้น ย่อมไม่มีชาติชราและมรณะต่อไป ที่ใด ไม่มีชาติชราและมรณะต่อไป เรากล่าวว่าที่นั้น ไม่มีความโศก ไม่มีความกระวนกระวาย และไม่มีความคับแค้น ถ้าราคะ นันทิ ตัณหา ไม่มีในผัสสาหาร ถ้าราคะ นันทิ ตัณหา ไม่มีในมโนสัญญาเจตนาหาร ถ้าราคะ นันทิ ตัณหา ไม่มีในวิญญาณาหาร วิญญาณ จะไม่ตั้งอยู่งอกงามในวิญญาณอาหารนั้น ที่ใด วิญญาณไม่ตั้งอยู่งอกงาม ที่นั้น ย่อมไม่มีนามรูปหยั่งลง ที่ใด ไม่มีนามรูปหยั่งลง ที่นั้น ย่อมไม่มีความเจริญแห่งสังขารทั้งหลาย ที่ใด ไม่มีความเจริญแห่งสังขารทั้งหลาย ที่นั้น ย่อมไม่มีการเกิดในภพใหม่ต่อไป ที่ใด ไม่มีการเกิดในภพใหม่ต่อไป ที่นั้น ย่อมไม่มีชาติ ชรา และมรณะต่อไป ที่ใด ไม่มีชาติชราและมรณะต่อไป เรากล่าวว่าที่นั้น ไม่มีความโศก ไม่มีความกระวนกระวาย และไม่มีความคับแค้น เปรียบเหมือนเรือนยอดหรือศาลาเรือนยอด มีหน้าต่างด้านทิศเหนือ ทิศใต้ หรือทิศตะวันออก พอดวงอาทิตย์ขึ้น แสงสว่างที่เข้าทางหน้าต่าง จะพึงส่องไปที่ไหน ส่องไปที่ฝาด้านทิศตะวันตก พระพุทธเจ้าข้า ถ้าไม่มีฝาด้านทิศตะวันตกเล่า แสงสว่างนั้น จะพึงส่องไปที่ไหน ที่แผ่นดินพระพุทธเจ้าข้า ถ้าไม่มีแผ่นดินเล่า แสงสว่างนั้น จะพึงส่องไปที่ไหน ที่น้ำพระพุทธเจ้าข้า ถ้าไม่มีน้ำเล่า แสงสว่างจะพึงส่องไปที่ไหน ไม่มีที่ส่องพระพุทธเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลาย อุปมานี้ฉันใด อุปไมยก็ฉันนั้น ถ้าราคะ นันทิ ตัณหา ไม่มีในกวลิงกราหาร ละถึง ถ้าราคะ นันทิ ตัณหา ไม่มีในผัสสาหาร ถ้าราคะ นันทิ ตัณหา ไม่มีในมโนสัญญาเจตนาหาร ถ้าราคะ นันทิ ตัณหา ไม่มีในวิญญาณอาหาร วิญญาณจะไม่ตั้งอยู่งอกงามในวิญญาณอาหารนั้น ที่ใดวิญญาณไม่ตั้งอยู่งอกงาม ที่นั้นย่อมไม่มีนามรูปหยั่งลง ที่ใดไม่มีนามรูปหยั่งลง ที่นั้นย่อมไม่มีความเจริญแห่งสังขารทั้งหลาย ที่ใดไม่มีความเจริญแห่งสังขารทั้งหลาย ที่นั้นย่อมไม่มีการเกิดในภพใหม่ต่อไป ที่ใดไม่มีการเกิดในภพใหม่ต่อไป ที่นั้นย่อมไม่มีชาติ ชรา และมรณะต่อไป ที่ใดไม่มีชาติ ชรา และมรณะต่อไป เรากล่าวว่า ที่นั้นไม่มีความโศก ไม่มีความกระวนกระวาย และไม่มีความคับแค้น